สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงหน้าทางเข้าตลาดเกษตรสองนะครับนี่ bus terminal ไปท่าอากาศยานนะครับ ไปสนามบินสุราษฎร์ นะฮะของบริษัทพันทิพย์นะฮะก็จะมีทั้งรถมินิบัส อันนี้ไมโครบัสมันครับใหญ่มาหน่อย แล้วก็มีรถบัสใหญ่ก็มีแล้วแต่รอบนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสักสองชั่วโมงต่อรอบนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ศูนย์ นี่ครับทางนี้มองย้อนกลับไปที่เราเข้าไปตลาดเกษตรสองนะครับ แล้วตรงปากทางนี้เป็นของพันทิพย์นะครับ เป็นศูนย์ ท่ารถของพันทิพย์นะฮะ พันทิพย์เนี่ยฮะ ปากทางเข้าตลาดเกษตรสองนะครับ ถ้ามาไม่ถูกดู Google นะฮะ Google Map มีตารางเดินรถนะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็มีเว้นเป็นทุกๆสองชั่วโมงนะฮะ ไปจนถึงหกโมงเย็น เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง นะครับ เพื่อติดต่อนี่ก็เป็นตารางข้อมูลใหม่ เพราะว่าหลังช่วงโควิดอะไรต่ออะไรเนี่ย เดิมจะมีรถเยอะกว่านี้
จุดขึ้นนะครับก็จะอยู่ตรงท่ารถของ อ่าตลาดเกษตรสองนะครับและตลาดเกษตรหนึ่ง ก็คือในสุราษฎร์เนี่ยเขาจะมีตลาดเกษตรนะ <laughs> ชื่อตลาดเกษตรครับแต่ว่าเป็นคิวรถตู้แล้วก็รถสองแถวรวมทั้งรถ บัสรถใหญ่นะครับ อยู่ตรงถนนตลาดใหม่นะครับ ก็ ตรงนี้ที่เห็นก็คือ อ่า นี่ครับ อันนี้ตลาดเกษตรตลาดเกษตรสอง ตลาดเกษตรหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นห้างโคลิเซียม ส่วนนี้กลางคืนเป็นตลาดศาลเจ้านะครับ นี่ก็แม่น้ำตาปีนะฮะ เดี๋ยวเราซูมเข้าไป นะฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นถนนตลาดใหม่นะครับ แล้วก็ คิวรถตู้ตลาดเกษตรสอง ตลาดเกษตรหนึ่งอันนี้ร้านเลี้ยงฟ้าใหม่ขายตอนเช้าๆอร่อย นะครับพวก ข้าวหน้าไก่อะไรพวกนี้นะฮะ ทีนี้ เห็นตรงจุดนี้นะฮะตรงระหว่างตรงนี้เนี่ยสองอันเนี่ยจะมี ร้านพันทิปนะครับไม่เกี่ยวกับเว็บพันทิปนะ อยู่สองฝั่งนะครับเป็นเจ้าที่เขาทำขนส่งแถว แถวสุราษฎร์ธานีครับ ในนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ว่า จะมีอยู่สองฝั่งนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ นะครับผมก็ไปขึ้นรถที่ตรงนี้ แอร์พอร์ตบัส ขึ้นที่นี่นะฮะ แล้วก็จะวิ่งออกไปนอกเมืองทางด้านนี้ นะฮะตรงนี้มี Family Mart เป็นจุดสังเกตนะครับ
มีที่นั่งรอครับ ฝั่งนู้นเป็น Family Mart นู้นก็จะเป็นท่ารถของพันทิพย์ครับ ซื้อตั๋วอะไรต่างๆได้ แล้วก็มีที่รอ พันทิพย์นี่เขามีสองฝั่งเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ส่วนมากจะเป็นรถนักท่องเที่ยวเชื่อมโยงครับเป็นแอร์พอร์ตบัส แล้วรถนักท่องเที่ยวเชื่อมโยงภูเก็ตนะครับกับสุราษฎร์นะฮะแล้วก็ไปที่ท่องเที่ยวต่างๆครับ นะฮะ ครับพันทิพย์ไป ท่าอากาศยานสุราษฎร์ ตั๋วเป็นปรินเอานะครับ call center ก็ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สอง สอง สาม ศูนย์ ครับ สนามบินสุราษฎร์ ห่างไป ยี่สิบแปด กิโลครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบสาม นาทีครับ ก็ค่าโดยสาร หนึ่งร้อย บาท รถใช้เวลาการเดินทางเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไฟแดงเยอะมากครับ ผ่านมาก็ สามสี่ไฟแดงแล้วครับ รถใช้เวลาการเดินทางเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไฟแดงเยอะมากครับ ผ่านมาก็ สามสี่ไฟแดงแล้วครับ ถึงสนามบินแล้วครับ ก็มาถึงครับสนามบินเรียบร้อยแล้วครับค่ารถหนึ่งร้อยบาทครับ ก็มีรถอีกคันจอดอยู่ที่ สนามบินครับ ก็กลับเข้าไปในเมืองตรงนั้นนะฮะ
ครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยครับ ก็จะมีเส้นทางไปสนามบินนะฮะ เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นที่รถตู้ตลาดเกษตรนะครับตรงรถพันทิพย์ ก็จะเป็นแอร์พอร์ตบัสอยู่นะฮะก็จะอยู่ในเมืองตรงนี้ครับแม่น้ำตาปีนะฮะ แล้วเขาก็จะออกมาแล้วก็ ไปที่สนามบินสุราษฎร์นะครับ ส่วนขากลับเนี่ย เขาจะ ถ้าเกิดใคร จะแวะนะครับผมก็ไปที่สนามบินแล้วก็ สำรวจข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วก็ผมก็จะกลับไปขึ้นรถไฟตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าจะหารถอะไรได้ปรากฏว่า คนขายตั๋วที่ตรงเคาน์เตอร์นะครับที่อยู่ข้างใน สนามบินสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าผู้โดยสารจะแวะกลับ รถไฟหรือไปรถไฟเนี่ยเขาก็จะจอดให้นะครับก็จะแวะเข้าไปให้นิดนึงนะฮะ มันก็จะ ตรงแยกแล้วก็ย้อนเข้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับไม่ได้ เยอะมากอะไรเขาเขาสามารถแวะเข้าไปส่งได้นะฮะ ก็ขากลับเนี่ยก็กลับมาที่สถานีรถไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานีรถไฟอยู่ตรงนี้ครับ อ่าอยู่ตรงเป็นชุมทางระหว่างคืออยู่ที่อำเภอพุนพิน นะฮะแม่น้ำพุนพินกับตาปีเนี่ยมามาจบกันตรงนี้ นะฮะ ก็สายรถไฟอยู่นี่สนามบินอยู่นี่ แล้วก็ตัวเมืองอยู่นี่ครับเป็นสามเส้ากันอยู่ นะฮะค่ารถหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขากลับมาลงสถานีรถไฟก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเท่ากับเข้าเมือง นะฮะ
ขากลับบางเที่ยวนะครับเขาก็ จะเป็นรถตู้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คนน้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดไปสถานีรถไฟเนี่ย ก็สามารถบอกเขาได้นะครับเพราะเคาน์เตอร์เขาบอกว่าถ้าเกิดไปสถานีรถไฟเนี่ยเขาจะแวะวนเข้าไปส่งให้นะฮะ แต่ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะครับเหมือนกับที่เข้าไปในเมือง นี่ก็แบบรถตู้ครับรถตู้ทั่วไป นะฮะ บางเที่ยวก็จะเป็นรถตู้ฮะ ก็ต้องสอบถามเอาแต่ว่าเช็คดูด้วยว่าไปไหนเพราะว่าเขามีการแบ่งเป็นจุดๆนะต้องถามเอา ว่าลงไหน บางทีอาจจะต้องไปอีกคันหนึ่ง ถึงสถานีสุราษฎร์แล้วนะครับ ก็ให้รถเขาแวะมาส่งได้นะครับ ถ้าเป็นรถเข้าเมือง นะฮะราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ ทั้งเข้าเมืองแล้วก็มาที่สถานีรถไฟจากสนามบินครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ